สวัสดีค่ะ ช่องหวยแม่นในถิ่นเกิดนะคะ แล้วก็ช่องเกษราพารวยนะคะ มื้อนี้นะคะหลายแล้วหลายงวดแล้วที่บ่ได้มาขอกับน้องนะคะ อันนี้คือเป็นน้องแมวนะคะ รกแมวทั้งสอง อ่ามีอยู่รกแมวทั้งสองตนอยู่ในกรอบนี้นะคะ น้องได้ให้โชคตลอดนะคะ จนทุกวันนี้นะคะ ตั้งแต่ได้น้องมารู้สึกจะประมาณประมาณเดือนเดือนเดือนนี้เดือนที่สามแล้วค่ะ ก็ ลองลองดูหลายๆอย่างนะคะ ก็ถือว่าได้โชคมาตลอดนะคะ มื้อนี้นะคะช่องเกษราพารวย ช่องหวยแม่นในถิ่นเกิดนะคะ มาขอโชคขอลาภในงวดวันที่ สิบหก ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะกะสิมาขอเพิ่นนะคะ จากที่เพิ่นเคยให้ทั้งลาวทั้งไทยให้คนถือทั้งหลายแล้ว แล้วก็ตัวของแอดเองก็ถือตลอดนะคะ จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้คือน้องแมวนะคะ น้องแมวรกแมวทั้งสองทั้งสองตนนะคะ เราก็ได้มาบูชาน้อง ได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วเนาะ ก็ได้โชคมาตลอดนะคะ มื้อนี้นะคะ ทางแอดก็จะมาขออนุญาตเพิ่นนะคะ เพื่อที่จะขอเลขต่างประเทศ แล้วก็เลขรวมไปถึงเลขรัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มื้อนี้นะคะ ได้มาขอเลขนะคะ ก็คือได้หวยลาวเมื่อคืนนะคะ ได้หวยลาวเมื่อคืนที่เพิ่นให้มากับ สองเก้าเก้าสอง เนาะ แอดได้ลงไปแล้วนะคะว่า น้องได้มายังไงนะคะ ก็คือน้องมาในความฝันนะคะ น้องมาในความฝันเห็นเป็นตัวเลขแล้วก็ มีอีกก็คือ ไปตรงกับหวยยายทวดเนาะ เราก็เลย เอามาแทงหวยลาวนะคะ เมื่อคืนได้ลาวนะคะ เก้าสอง ตรงๆนะคะ มื้อนี้นะคะเป็นตัวไหนนะคะ สังเกตดูจากธูปนะคะ วันนี้ขอเป็นธูปนะคะ บ่ได้ขอมานานนะคะ อย่าลืมว่า แอดเคยขอน้องไปแล้ว แล้วได้โชคไปแล้วนะคะ ก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ บ่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภ บ่ว่าเรื่องเป็นของความเชื่อนะคะ ไม่ได้บอกให้ทุกคนเชื่อนะคะ แต่ทำเพื่อเป็นแนวทางนะคะ แอดสัญญากับน้องว่าหากแอดได้หวยลาวเมื่อคืนนี้นะคะ แอดจะนำ ปลาทูนะคะ ซึ่งน้องชอบมากนะคะ ปลาทูแล้วก็นม โอวัลตินนะคะ มา ให้น้องนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ได้มาทำตามสัญญาแล้วเนาะนะคะ แอดจะลุ้นตัวนี้นะคะ แอดจะลุ้นเลขหกนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนมีความรู้สึกนะคะว่าฝันเห็นเป็นตัวเลขคือเป็นเลขหกนะคะ หลังจากที่แอดแทงลาวไปแล้วนะคะ ซื้อหวยลาวไปแล้วนะคะ ก็ได้มาพอสมควรเนาะกะแอดก็บ่ค่อยได้ทำคลิปนะคะทุกคน แต่ว่าจังไดก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ในเด้อค่ะ แล้วก็ ช่องอาจจะเป็นช่องไม่ใหญ่เหมือนกับ ทุกคนที่เปิดช่องนะคะแต่แอดก็ สามารถที่จะทำให้เป็นแนวทางในส่วนของแอดนะคะเพราะว่าไม่มีเวลาเมื่อเราไม่มีเวลาแล้วเราก็จะ มาทำในบริเวณรอบๆตัวนะคะบริเวณรอบๆพื้นที่ใกล้เคียงนะคะเพราะว่าแอดทำงานหลายอย่างค่อนข้างจะ ไม่ค่อยมีเวลานะคะได้มาแล้วนะคะทุกคนตัวที่สองนะคะเป็นเลขแปดนะคะ ตัวที่สองเป็นเลขแปด เพิ่นบอกให้คว้าโฆษณา <laughs> เอาไปยังเห็นอยู่เอาออก อันนี้เป็นน้องแมวรกน้องแมวเป็นน้องแมวที่ น้องเขาให้มานะคะก็เลยเอามาบูชาไว้นะคะ มีความสมบูรณ์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้เป็นน้องแมวนะคะได้ลง ทำพิธีอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะหากใครสนใจนะคะสำหรับรกแมวนะคะสั่งจองไว้ได้นะคะน้องเพิ่น คนที่เอามาให้ก็คือเขามีแมวหลายตัวแล้วก็แมวที่เขาเลี้ยงนะคะส่วนมากเขาจะเอาเฉพาะ ที่ แมว เขาอยากให้เราเนาะแม่เขาอยากให้เราเขาก็จะคาบมาให้เฮาเนาะแล้วพอเสร็จแล้วพอคาบเสร็จแล้วเฮาก็ต้องเอาไปทำพิธีอะไรหลายๆอย่างนะคะหากใครสนใจนะคะก็สามารถสั่งได้จากแอดนะคะเพราะว่าแอดก็จะเอาตัวนี้ไปเพื่อที่จะเอา ไปบูชาเพิ่นต่ออีกที่หนึ่งนะคะก็ถือว่า เพิ่นก็จะได้เอาเงินที่ ได้จากการบูชามาเลี้ยงดูน้องๆที่อยู่ในบ้านเพิ่นเพราะว่าแมวมีเยอะมากนะคะ เพิ่นก็อยากได้เอามา ซื้ออาหารซื้อหยังให้น้องเพิ่นเนาะ ค่ะมาเบิ่งค่ะทุกคนชัดมากแปดแปดนะคะ เมื่อคืนรู้สึกว่าแปดแปดหลังจากที่ออกลาวพัฒนาไปนะคะ แอดมีเงินเหลืออยู่นิดหน่อยในเว็บเนาะแอดก็เลยเอาลองลองเอาตัวเนี้ยมา ซื้ออีกนะคะก็ได้ไปอีกนะคะแปดแปดนะคะสำหรับถ้าแอดจำไม่ผิดก็จะเป็นลาว วี ไอ พี นะคะ เพราะว่าบางทีก็ซื้อแบบไม่ได้ตั้งใจแบบว่าเหมือนอยากจะลองนะคะแต่ก็บังเอิญถูกนะคะก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องฟุกหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเพราะเป็นเพราะว่านี่น้องคนนี้ให้หรือเปล่านะคะแต่บอกได้เลยว่าตั้งแต่ได้น้องมานะคะความที่เป็นโชคลาภความที่เป็นโชคดีความที่เป็นอะไรหลายๆอย่างนะคะ อ่ามันก็จะเกิดขึ้นมาเองโดยปริยายเลยนะคะทุกคนมาเบิ่งลุ้นกันนะคะ ตัวที่สามจะเป็นตัวไหนนะคะ ตัวที่สามจะเป็นตัวไหน ลุ้นไปด้วยกันเด้อจ้ะ ทุกคนคะอ่านะคะแอดก็จะวาง ส่วนของน้องก็จะเป็นโต๊ะด้านล่างนะคะส่วนของเป็น หิ้งของคุณพ่อก็จะวางอีกหิ้งหนึ่งนะคะแล้วก็ส่วน หิ้งพระแอดก็จะจัดเป็นห้องพระอีกห้องหนึ่งสำหรับไว้พระนะคะแต่อันนี้ก็คือจะเป็นสายมูนะคะก็จะมาอยู่ประมาณนี้นะคะ แอดไม่ได้รวมกันนะคะ บางคนเพิ่นจะถามว่าคือเอาพระเอาอย่างเห็นเฮาถ่ายรูปเนาะคือเอาพระคือเอา คนตายคือเอาอันสายมูมาร่วมกันจังซี่นะคะก็ แจ้งไว้ตรงนี้นะคะไม่ได้รวมกันนะคะ เอาค่ะทุกคนมาแล้ว เป็นเลขที่แอด ได้ คาดไว้ไหมนะคะ ถ้าหากเป็นเลขหกมาจริงๆนะคะจะตรงกับที่แอดฝันเมื่อคืนแต่ถ้าไม่ตรงนะคะวันนี้นะคะสำหรับการขอ น้องแมวน้องหนึ่งน้องสองนะคะ ก็จะไปที่ต่างประเทศด้วยแล้วก็จะไปที่รัฐบาลไทยด้วยนะคะสำหรับงวดวันที่สิบหกตุลานะคะเพราะว่าส่วนมากน้องก็จะมาทั้งสองเลยนะคะส่วนมากนะคะแจ้งไว้ตรงนี้เลยนะคะขอน้องแบบนี้ถ้ายังไม่ออกรัฐบาลไทยก็จะมาหวยต่างประเทศนะคะแต่ต่างประเทศจะเป็นช่องไหนรอบไหนเราไม่ทราบได้นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนหากชอบฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามสำหรับการรับชมในครั้งนี้นะคะ น่าจะเป็นตัวที่ น่าจะเป็นเลขเลขเลขสามไหมคะ นะคะ น่าจะเป็นเลขสามเนาะ ไม่เข้านะคะเมื่อคืนแอดฝันได้เลขหกตัวเดียวนะคะสำหรับ จุดขอน้องแมวในวันนี้นะคะน้องหนึ่งน้องสองได้ให้มาแล้วนะคะชัดๆตรงๆนะคะสามตัวเด่นๆเลยนะคะ แปดแปดสามนะคะ หากไฟหากผู้ใดมากฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะช่องหวยแม่ในถิ่นเกิดช่องเกษราพารวยก็ต้องอ ขอจบ การ ทำวิดีโอเพื่อเป็นแนวทางในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือใครจะชอบต่างประเทศก็สามารถไปได้นะคะว่า จะเป็นไปได้แค่ไหนนะคะทำเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับวันนี้นะคะช่องทั้งสองช่องเกษราพารวยหวยแม่ในถิ่นเกิดต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะโชคดีมันหมานะคะ